สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับ กับเกม Sky field นะ เกมนี้เป็นเกมแนว Life Sim MMO นะครับ ก็ให้เราสวมบทบาทการใช้ชีวิตนะในโลกของ Sky field นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมเป็นยังไงนะ อ่าเริ่มมาเลยนะครับ เราก็ต้องสร้างตัวละครก่อนนะ ก็สามารถเลือกเพศได้นะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ตัวละครนี่อย่างแบ๊ว <laughs> นี่เลือกปาก นี่มันหน้าแมวนี่ <laughs> แล้วก็สามารถเลือกทรงผมได้นะ อ๋อตัวผู้ชายเลือกทรงผมผู้หญิงก็ยังได้นะเนี่ย <laughs> แต่ว่าดูตลกไปหน่อย โอเค เอาทรงนี้ละกันนะครับ แล้วก็อันนี้สามารถเลือกสีผมได้นะครับ สีน้ำเงินมีไหม เออ นี่ละกัน เข้มดี อันนี้จะเป็นสีตาเหรอ อ๋อ สีตามันจะอิงตามกับสีผมอยู่แล้วนะครับ แล้วนี้เป็นรูปร่างของตา แล้วก็ปาก นี่ หน้าตากวนโอยดี อันนี้จะเป็นสีผิวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อเนอะ เดี๋ยวเลือกเสื้อก่อน ตัวนี้หรือตัวนี้ดี เอานี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้จะเป็นกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ เอ้ย กระโปรงไม่เอา <laughs> นี่อันนี้ดีกว่า เอ้ยหรือว่าสีแดง เกงแดง <laughs> เกงแดงมันดูตลกไปหน่อยมะ โอเค อันนี้แล้วกัน อ่ะ ตั้งชื่อตัวละครกันเลย เอาล่ะ เข้าสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเกมนะ เราสามารถเห็นผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะ เริ่มมาเราต้องทำอะไร ทำ quest ก่อนเลย โอเค ตอนนี้เราได้บ้านมาแล้ว ฟังก์ชันปลดปลดล็อกมาแล้วนะครับ ไป เข้าไปที่บ้านเราดีกว่า โอ้ นี่คือพื้นที่บ้านของเราเหรอ ใช่บ้านเราหรือเปล่า ตัวเกมนะครับคำอธิบายจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ก็คือ Bubble World อ่ะสำหรับเกมนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเกมอารมณ์ประมาณแบบซิมเนี่ยแหละนะครับ ออกแนว cozy นิดนึง สบายๆ เล่นเพลินๆนะครับ โอ้ ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่มาอีกแล้ว ตรงด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นภารกิจที่เราควรจะต้องทำนะครับในแต่ละวันเนอะ อันนี้จะเป็น newcomer ก็คือผู้เล่นใหม่นะครับ เริ่มต้นความฝัน Start a Dream <laughs> Talk กับคุยกับดาซี่นะ โอเค ดาซี่ก็คือตัวนี้ แต่รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยเขายังเป็นภาษาจีนอยู่เลยนะ นะ แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ย มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะครับ อ่ะคุยกับดาซี่เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ต้องคุยต่อ อันนี้ละกัน โอ้อันนี้น่าจะเป็น quest โอ้พวกนี้ก็จะเป็น quest ให้เราทำนะครับ มี quest อะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นพวกออเดอร์ใช่ไหมอ๋อ นี่ไง daily นะครับ โอเค ไปคุยกับไก่ดูบ้างดิโอ้ย ไม่ใช่ดาซี่ตัวเมื่อกี้ นี่ ไก่ต่างหากคือดาซี่ โอเค เจ้าไก่ก็จะสอนเรานะ ถึงเรื่องการทำฟาร์มนะครับ โอเค ตรงนี้เราได้รับ quest ผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เหรียญเงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ต่อมาก็มาเก็บแครอทนะครับ นี่เก็บ เก็บ อ๋อ กดที่แครอทนี่เลย เรียบร้อย ผ่าน quest อีกแล้ว ต่อไปก็คือ first pot of gold คุยกับดาร์ซี่ เพื่อจบ quest โอเค นี่ไง แครอทที่เราเก็บมาได้นะ เอามาให้ดาร์ซี่นะครับ หรือว่าเจ้าไก่นั่นเอง ไปทำ quest กันต่อนะครับ ต่อไปเขาให้เราปลูกแครอทนะ ใน field สองต้น โอเค ปลูก แล้วก็มาตรงนี้ปลูกอีกหนึ่งอ่า ผ่าน quest เรียบร้อยนะครับ ได้รับทองแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี อันนี้จะเป็นพวก quest daily นะ ทำตามคำสั่ง แล้วก็ออนไลน์ <laughs> ทำตามคำสั่งนี่เป็นทาส เอ็น พี ซี ใช่ไหม โอเค ตรงนี้ เช็ค fruit tree to get fruit fruit tree คือตรงนี้ อ่า ยังไม่ออกอีกเหรอ ออกมาแล้ว แหม มันไม่มีแบบผลไม้ร่วงลงมาให้เห็นนะ ไปคุยกับดาร์ซี่ต่อ เราต้องปลูกไอ้ bubble อะไรนี่ก่อนอ่ะ อ๋อนี่ไงมันหล่นลงมาแล้ว เมื่อกี้มันไม่เห็นคนละมุมกัน นี่ไงได้มาแล้ว เอาของมาส่งครับดาร์ซี่ รับรางวัลห้าร้อยเหรียญทอง อ่าในตัวเกมนะครับมันสามารถตั้งค่าภาษาไทยได้ด้วยนะ แต่ว่ามันก็ยังมาไม่เต็มนะกดตรง mobile นะครับแล้วก็เลือกตั้งค่านะครับตรงนี้จะมี language อยู่นะก็เลือกภาษาไทยนะครับแล้วก็ปรับคุณภาพภาพได้ปรับเสียงเพิ่มได้นะครับ ปรับมุมมองอะไรแบบนี้เพิ่มได้นะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการแต่งตัวแกลเลอรี่ร้านค้าธนาคารร้านของชำภารกิจแล้วก็การล็อกอินนะครับนี่วันแรกได้อะไรเนี่ย ปุ๋ย fertilizer อ่าโอเค quest กับดาร์ซี่เรียบร้อยแล้ว โหรู้สึกว่าเอ้ยได้ของอัปเกรดมาด้วย quest หน้านี้เราเหมือนจะต้อง ทำอะไรสักอย่างเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปคุยกับนี้ก่อน คุยกับตัวนี้บ้าง ตัวนี้คือเจ้าชายแห่งโลก อ๋อภาษาไทยมันจะ ตัวตัวพวกตัวพยัญชนะตัวสะกดเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> นั่นแหละมันยังมาไม่ครบนะครับเนี่ยเหรียญทองไม่มีสระอีพวกสระสินะเออ เพราะฉะนั้นเราตั้งเป็นภาษาอังกฤษน่าจะ ดูง่ายกว่านะครับ ในเรื่องของ quest เนอะ โอเคผ่าน quest เรียบร้อย เคลียร์ quest แบงค์เรียบร้อยนะครับ อ่ะก็รับของรางวัลเหมือนเดิมนะ ต่อไปก็ไปคุยกับไอ้เจ้าหุ่นไลกา ต่อนะครับ โอ้ reclaim friend ระหว่างที่เราปลูกผักนะครับอ่าตรงนี้เราอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น bank service นะก็สามารถ replay ตรงนี้ได้นะครับ โอเครับของรางวัล โอ้ได้เพชรด้วยแล้วก็มี เฟอร์นิเจอร์ puzzle นะครับ โอเคผ่านอีก quest หนึ่งแล้ว แต่ว่าต้องมาปลูก potato นะ potato เรายังอ๋อปลูกแค่ต้นเดียวใช่ไหม นี่ปลูก potato อ่ะเรียบร้อยนะครับ อ่ะระหว่างนี้เราก็ต้องรอผักเราโตไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยตรงนี้มันต้องรดน้ำด้วยป่ะ <laughs> เราก็ไม่รู้นะเนี่ย ว่าแต่มี มีหีบตรงนี้ด้วยอ่ะในหีบนี่มีอะไรบ้าง เปิดดูหน่อยโอ้ไม่มีเลย เป็นกล่องเก็บของนะ แล้วก็ตรงนี้มันคืออะไร โอ้เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ แปลนทำอุปกรณ์ต่างๆ โอ้นี่ไง ได้มาแล้วบัวรดน้ำหรือเปล่า นี่เราข้าม quest แล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาให้เราใช้ปุ๋ยก่อน ปุ๋ยเราจะไปหาจากไหนวะเนี่ย ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยนี่ไงเรามีปุ๋ยอยู่ เออใส่ให้ potato เลย เอามันเก็บ <laughs> มันเก็บ potato โอเคแครอทได้แล้วด้วยเอางั้นเก็บก่อน เก็บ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  โอเคอ๋อปุ๋ยมันคือเป็นการเร่งนะครับ เร่งเวลาเลยเมื่อกี้นี้คือเรากดก็คือใช้เลยตรงนี้ โอเค เดี๋ยวปลูก potato อีกอันหนึ่ง แล้วก็น่าจะต้องปลูกแครอทเพิ่มนะครับ potato แล้วก็แครอทมา อ่ะง่ายๆก็คือมันเป็นเกม life sim เกี่ยวกับการปลูกผักนะครับเอ้ยมันตกปลาได้ด้วยนะ ยังเอาตกน้ำแล้วขึ้นไงอ่ะโอ้เดินขึ้นมาก็ขึ้นเลย เมื่อกี้มันมีรูปเบ็ดตกปลาขึ้นเนี่ย ทำยังไงให้มีตกปลาขึ้น หายไปไหนแล้วตกปลาเรา น่าจะต้องทำอุปกรณ์มาก่อนนะ โอเคต้องไปทำตามคำสั่งของเดซี่ก่อนตอนนี้ อีกนานเลย อยากตกปลาตอนนี้ตกปลาไม่ได้ลงไปว่ายน้ำเล่นกับปลาก่อนแล้วกัน อันนี้ส่วนของพื้นที่นะครับผมว่ามันน่าจะขยายเพิ่มได้นะครับ อืมแต่ว่าตอนแรกเนี่ยบ้านเราจะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ โอเคคุย quest ต่อ โอ้นี่ไง น่าจะพูดถึงเรื่องไอ้นี่แล้วอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอ่ะ กี้เห็นแมงเต่าทอง ยังไม่มีสินะ ไหนเข้าไปดูในบ้านเราดิ แคมป์ของเรามีอะไรบ้าง โอ้โหไม่มีอะไรเลย เราน่าจะต้องหาพวกอุปกรณ์นะครับมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้จะเป็นพวกระบบแต่งตัวละคร outfit นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านขายของเนอะ มีพวกชุดแฟชั่นต่างๆนะครับ เฟอร์นิเจอร์นี่ไง อ๋อ ไอ้ทองที่เราหามาได้เราเอามาซื้อ คือจ่ายเงินไปแล้วเราจะได้ไอ้ตัวคูปองนี้มานะครับ ก็สามารถมาซื้อพวกอุปกรณ์ได้ แล้วก็เพชรเนี่ย ซื้อพวกของตกแต่งได้นะครับ โอ้ซื้อ emotion ได้ด้วย เอ้ย มีจักรยานด้วย แล้วมีมอเตอร์ไซค์ไหม <laughs> น่าจะไม่มี มีหมี โอ้ แล้วก็พวกชุดต่างๆนะ ผ่านอีก quest นึงแล้วได้ทองมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้รอแครอทอย่างเดียวเลยอ่ะสองนาทีครึ่งนะครับ หรือไม่ก็ใช้ปุ๋ยในการเร่งเวลานะครับ เฮ้ยแมงเต่าทองมากินเนี่ยแล้วมันจะเป็นไรปะ แปลงผักของเรา <laughs> อันนี้คืออะไร emotion เหรอ โอ้ action โอเค อีโมจินี่เรายังไม่มีเนอะ เอ้ยภาพน่ารักดี เล่นมันเพลินนะเกมนี้ แนวปลูกผักนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยแล้วไม่รู้ละ ใส่ปุ๋ยแล้วเก็บละ อ่ะออนไลน์ครบสิบห้านาทีรับของรางวัลด้วย ตอนนี้ต้องรออันนี้อย่างเดียวเลยอะ แครอทสองนาทีเนี่ย เฮ้ยจับจับแมงเต่าทองได้นี่ไง อ๋อต้องคอยไล่มันไป เอ้ยเกมฮาดี เพลินๆดีนะ แต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปรอพวกอุปกรณ์กัน โอ้นี่ไงเราอยากจะได้ บัวรดน้ำเราต้องหาไม้กับหินนะครับ โอเค ว่าแต่ไม้กับหินนี้เราจะหาจากไหน ลองเก็บไอ้ต้นหญ้าดูดีไหม ได้หญ้าเก็บหญ้าก็ได้หญ้าก้อนหินนี้เราเตะได้ โอ้ยนี่ไงก้อนหินออกมาแล้ว เม็ดนิดนึง <laughs> นี่นี่นี่เขย่าได้ไม้แล้ว โอ้เขย่าต้นไม้แล้วก็ได้ไม้เนี่ยเบ็ดขึ้นแล้วแต่เรายังไม่มีเบ็ดนะ คือต้องไปทำไปเรื่อยๆนะครับมาเขย่าต้นไม้ไปก่อน <laughs> เก็บไม้มาเมื่อกี้ต้องใช้ไม้กับหินเท่าไหร่นะลืมนับ เข้าไปดูใหม่ หนังสติ๊กอันนี้ก่อนดีกว่าไม้สองหินสองขาดหินอีกหาหินอีกหนึ่ง หินนี้ต้องไปเตะก้อนหิน โอเค เตะหินก่อน เออได้มาแล้วหิน ทีนี้เราน่าจะได้บัวรดน้ำนะครับ เริ่มเริ่มมันเริ่มมัน <laughs> เริ่มหาของได้แล้วเริ่มมันโอเคมา อุปกรณ์อื่นเราหาทำได้อีกมา เฟอร์นิเจอร์อ๋อมันรวมไว้หน้านี้แล้วตอนนี้เราได้ บัวรดน้ำมาแล้ว ว่าแต่เราจะใช้งานเนี่ยเอ้าแครอทได้พอดี แจ๋ว มาเริ่มทำฟาร์มกันเลยดีกว่า <laughs> ตอนแรกยังงงๆอยู่ตอนนี้เริ่มไม่งงแล้วมา นี่ แครอทขายให้ไอเดซี่เนี่ยแหละ เดซี่ผู้รับซื้อทุกสิ่ง ตรงนี้เหมือนจะมี ดูโฆษณาอะไรหรือเปล่า ดูโฆษณาเสร็จแล้วก็มารับของรางวัลนะครับรู้สึกว่าจะได้ของรางวัลเยอะกว่าปกติด้วยนะ โอเค อ่ะ level up แล้วนะครับเอ้ยปลดล็อกแป้นอะไรไม่รู้เพิ่มมาแล้วก็คูปองนะครับ แล้วก็ทำรั้วได้ด้วย เดี๋ยวไปดูซิสร้างอะไรเพิ่มได้บ้างนี่ไงสร้างรั้วได้แล้วนะครับเราก็ต้องปลดล็อกเลเวลแล้วก็ทำ quest ปลูกผักไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะขยายพื้นที่ของเราแล้วก็ทำบ้านนะครับเพราะว่าเกมแนวนี้มันจะเป็นแนวแบบ cozy สบายๆอยู่แล้วนะครับคือสร้างบ้านปลูกผักตกปลาแล้วก็มันน่าจะมี community รวมอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะต้องรอปลดล็อกเลเวลเยอะๆหน่อยแล้วก็กลับเข้าไปที่ commu รวมแล้วไปนั่งพูดคุยอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะโอเคครับก็สำหรับรีวิวเกมนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Sky field นะครับก็ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ในสโตร์ไทยแล้วนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันในเกมใหม่เกมหน้านะครับก็รอดูว่าจะมาแนะนำเกมอะไรนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ